วันนี้ออกหมายกับไต่เล็กนะครับ ให้ดูความสมบูรณ์ของทะเลบ้านเราครับ นี่ครับ ฝูงปลาเล็กครับ ขึ้นรอบเรือเลย ปลาเล็กครับ มีปลาเล็กก็มีปลาใหญ่ครับ โอเคครับ นี่นะเล็กได้มาแล้วครับ โอ้โห ตัวเล็กจัดนะครับ เราหากินแบบอนุรักษ์ครับ ปล่อยเขาไปโตก่อน ไปเลยครับ นี่ พ่นขี้ไปแล้ว โดยไต่เล็กครับ กำลังอัดมาแล้วครับ โอ้โห 11 หนวดครับ เอ้ย 11 หนวดวะ 8 หนวด ดูครับ ดูครับ กำลังจะตัก โอ้โห เต็มเต็ม โอ้ย ขึ้นมาแล้วครับ ปลาเก๋นแตก เมื่อกี้หลุดไปหนึ่งตัวเท่านี้เลยครับ เดี๋ยวโชว์ครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ โอเคครับ เมื่อกี้ขาดไปใหญ่กว่านี้ครับ หนึ่งตัว โอเคครับ เดี๋ยวลากคู่มาก่อนครับ